สวัสดีเพื่อนๆชาวรีวิวทุกคน วันนี้อยู่กับผมเอกพูในรายการผู้รีวิวทอยละ วันนี้เราจะมารีวิวอุลตร้าแมนวิกตอรี่ยี่ห้อบันไดของไทยนะจ๊ะ เราจะใช้กับ กิงกะสปาร์คได้ มีให้สะสมตามนี้เลยนะฮ่าฮ่า ยี่ห้อบันไดนะของแท้ โอเค เด็กห้ามต่ำกว่า2 ขวบห้ามเล่นนะจ๊ะ โอเค มีที่สแกนเท้าด้วยใช้กับกิงกะสปาร์คได้เลย เรามาแกะกันเลยดีกว่า เงอะ แกะยากจริงๆไปไป ไปว่าจะ อุยตาย อุยตายแล้ว ไม่เป็นไรเราแค่รีวิวชั่วคราวนะ <laughs> โอเคและนี่ก็คือ ตัวของอุลตร้าแมนวิกตอรี่นั่นเอง แล้วก็ถอดออกมาเลยสิครับรออะไร เอ้า ติดอีก โอเคเราถอดตรงนี้ก่อนนะ หนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ย บ้านเมืองสะเทือน และนี่คืออุลตร้าแมนวิกตอรี่และนี่ก็คือกล่องของมันนะครับ แล้วในกล่องนี้นะครับก็จะเขียนว่าแบบ อุลตร้าแมน500อะไรสักอย่างหนึ่ง อุลตร้าแมนวิกตอรี่ยี่ห้อบันไดเขียนภาษาญี่ปุ่นอะไรเยอะแยะ ใช้กับกิงกะสปาร์ได้ แล้วก็ใช้กับ วิกตอรี่ที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนวิกตอรี่ได้ <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะมาดูส่วนประกอบของมันกัน เราก็มันขยับแขนได้ 360 นะครับผม นี่ ขยับแขนได้ 360 นะครับ หมุนตัวได้ 360 เหมือนกัน เงา อุ้ย ผิด ผิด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  โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นตรงคำเฮอร์ลัมเมอร์นะครับ ก็จะเป็นตัว V นะครับ ย่อมาจากคำว่า Victory นะครับ หน้าผากมันก็เป็น V ข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่ใส่รายละเอียดมากเลยนะครับ ก็ ดำทมิฬไปหมดเลย ใส่รายละเอียดแค่ข้างหน้าคือ เอาแค่มาเจาะปุ๊บก็รู้แล้วฮะ อันนี้นะครับใช้กับ ซูมๆใกล้ๆหน่อยก็ใช้กับนะครับกิงกะสปาร์กนะครับผม อุลตร้าแมนวิกตอรี่ โอเคนะครับก็ วันนี้นะครับอาจจะไม่ได้เอากิงกะสปาร์กมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปสำหรับอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับ สวัสดีครับ